สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับช่างชัยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว การประกอบ
สองมือละมือเดียวก็แล้วมันคือ
ฝั่งคลัตช์ครับผมฝั่งคลัตช์ของเวฟ125ครับ ต่อจากคลิปที่ผ่านมาครับผมคลิปที่ผ่านมาก็เป็นการประกอบ แข็งกลางครับ แข็งกลางหรือว่าแข็งเกียร์ครับผม มีข้อเหวี่ยงแล้วก็มีเกียร์ครับ
ก็จะไม่ได้เฮ็ด
สำหรับคลิปนี้เป็นฝั่งคลัตช์ล้วนๆครับผม ก็ ทำเพื่อเป็นแนวทางให้ สำหรับคนที่ ยังไม่เคยทำทำไม่ได้หรือจำไม่ได้หรือออกมาแล้วจำไม่ได้ครับผมก็
แต่ว่าฝังตลักให้มันเป็นมาตรฐาน
หวังว่า คงมีประโยชน์มากมากๆกับบางคนครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่างหรือว่าช่างมือใหม่หรือว่า บุคคลทั่วไปครับผมที่อยากจะรับรู้ไว้ครับผมรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาไปหางครับผม ขอเชิญรับชมครับ
กัดกันเป็น ไล่น้ำมัน
นานๆผมก็จะได้ทำทีเหมือนกันครับเวฟ125เมื่อก่อนทำบ่อยครับ สมัย10 ปี10 ปี ย้อนหลังกลับไปได้ทำบ่อยครับ แต่ตอนนี้รถไม่ค่อยมีไม่ค่อยจะเห็นแล้วครับผม มีครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำครับ มันก็เป็นจังหวะครับผมบางทีก็ได้ทำบ่อยบางทีก็ไม่ได้ทำครับอย่างคันนี้ก็นานๆทีครับผมเวฟ125ผมนานแล้วครับ ตั้งแต่ผม จำความได้ว่าทำคลิปมาผมได้ทำ ยังจำไม่ได้ครับผม3 ปีครับผมตั้งแต่ผมทำคลิปมาครับ ตั้งแต่ยังไม่มีคนติดตามสักคนครับ ตอนนี้ก็มี ผู้ติดตามอยู่แล้วประมาณ 18,000 คนครับผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม ตอนนี้มาดูการประกอบ ข้างคลัตช์เวฟ125ครับผมดูไว้เป็นแนวทางครับ ขอเชิญรับชมครับผม ตอนนี้ก็คือ ตัวล็อกกระปุกเกียร์ตัวนี้ แล้วก็สปริงแล้วก็กระปุกเกียร์ผมไม่ได้ถอดครับผม
400ล่ะแต่ว่าเลี้ยงเขาเขานำ
มันต้องเด้งอย่างนี้ครับเด้งอย่างนี้
เลี้ยงเขาเขานำนะ
แล้วก็
เอา3,500พ่อระวังสิ ว่าคันจ้าง
เดินครับผมแล้วก็
ต้นละร้อยนะ
ใส่บูทครับ นี่ครับบูทตัวนี้ บูทตัวนี้จะหนาๆครับจะหนาหน่อย
แต่คันว่าบ่ได้เฮ็ดบัดนี้บ่ได้จ้างมันเสียหลายเลยเพราะว่า
แล้วเราก็ จะใส่ตัวไหนก่อนดีใส่แกนเกียร์ก่อนครับ แกนเตะเกียร์ก่อนครับนี่แกนเตะเกียร์
บ่มีเวลาเฮ็ดกันตั้งคนก็ห้ำลงมา
ก็
ตั้งเราก็อยู่ฟัง
ขอลงไปครับ นี่ครับผม แกนเตะเกียร์ก่อนครับ
หมู่พวกเว้า กันได้นะเขาก็เอาเขาสั่งซอย
นี่ครับ แกนเกียร์เข้าไปแล้ว แล้วเราก็ตามด้วย
ค่าเขาโอนเขาพี่แล้ว
ชุด ล็อกแกนสตาร์ทครับ แต่มันจะมีตัวใหญ่ ตัวยาวแล้วก็ตัวเล็กครับ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กครับ อันนี้ตัวใหญ่ ยาวครับพูดผิดยาวสั้นครับ เอาตัวสั้นลงไปก่อนครับ นี่ครับ ตัวสั้นลงไปก่อน แล้วเราก็ ใส่ ตัวล็อกแกนครับ ตัวล็อกแกนครับ นี่ครับมันจะมี
สิ้นเดือนจังหักเอามันไม่ว่า
คำว่าอุดครับ
ร้านโอนมาให้มันเรียบร้อยเลย
ภาษาอังกฤษครับขึ้นครับ เราก็เอาขึ้นข้างบนครับ ใส่ลงไปครับ ตรงไหนก็ได้ครับผม ไม่มี mark ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็จัดการใส่สปริงครับ
มันผู้ชาวนามันก็บอกอยู่มาบอกพ่อเด้อหม้องใดพ่อบ่รู้จักเลยพ่อตำไถไปเลย
สปริงแล้วก็ใส่ตัวนี้ ฝั่งนี้ลงครับ
ว่าโอ้ยมันสิไป
ฝั่งนี้ลงครับผม
เฮ็ดอันแดนออกมามันก็มีต่ออยู่ก็สิเฮ็ดกับพ่อได้ว่าสิได้ขอผมเลย
ครับ ก็ มาเกาะอย่างตัวนี้ครับ ช่วงนี้ครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ตัว บูทตัวกลางเข้าไปครับ บูทพลาสติก
พ่อเราว่าฟังบ่ได้ฟังให้มันมาตรฐานเด้อพ่อบ่ฮู้เลย
ตัวยาวเข้าไปครับ นี่ครับ
ถ้าถามว่าคือได้ฝังออกมาพี่ฝังเฮ็ดถนนซั่นดอกเฮ็ดถนนบ่ให้มันตาบอดโอ้แม่นแล้วซั่น
เรียบร้อยครับ
แต่ว่าอยู่ดีมีแรง
แล้วเราก็
คันเจ้าเซา
อีกตัวครับ
เซาเพิ่นข้อยสิสุดท้ายว่าข้อยต้องไปเจ้าดันคันแท้ทางซั่นเราเลยว่าเออบ่ยากดอกแต่ว่าฝังให้มันเป็น
ลืมไม่ได้ครับอย่าลืมนะครับนี่ ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องครับ
ให้มันเป็นทางไว้มันสิหลงแล้วว่า
ใส่ไว้ครับ
มันสิต่ำครอบมันถ้ามันต่ำครอบมันมันจะต่อมีแต่รักกันอยู่กลางนะ
แล้วก็อีกตัวครับผม ตัวหนึ่งอย่าลืมครับผม เรียบ125นะครับแต่ละรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันหรอกครับ
เข้าว่าน ว่าบางเขานำล่ะ
แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันครับ
เขาก็เข้ามา
มันจะมีเดือย กิ๊บล็อกเล็กๆตัวหนึ่งครับ
โอนมาบัญชีได้เพิ่น
เรียบ 125ครับ
นี่โอน
นี่ครับ มันจะอยู่ในแกนนี่ครับ แกนข้อเหวี่ยงครับ อุ้ย หลุดนะครับ เล็กเล็กจัดครับ ผมก็ใช้ครีมครับ ใช้ครีม
2,500กับ1,500กับ4,500บอก2,500กับ1,500บวกกันเป็น4,500หรือ4,000
ล็อกครับ ใส่เข้าไปในรูครับ มันจะมีรูอยู่ครับ
2,500กับ1,500กับ4,000
นี่ครับ จะมีรูอยู่ครับ ใส่เข้าไปในรูอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีเฟืองครับ เฟืองขับปั๊มน้ำมันเครื่องครับ มันจะมีร่องอยู่ครับ แล้วก็เอาใส่เข้าไปตรงเดือยครับ
ลดให้น่ะเพิ่นเอา 2,500มันบอก
ฝั่งไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนกันครับ
เออเพิ่นลดให้เพิ่นบอกว่าเอา2,500
นี่ครับใส่เข้าไปเรียบร้อยครับ สำหรับ
เอา1,500ค่าแรง
แผ่นคลัตช์ครับ แผ่นคลัตช์ผมก็ ไม่ได้ถอดออกมาครับไม่ได้ถอดออกมาล้างครับเพราะว่าตอน ที่ยังใช้งานอยู่ มันยังใช้งานได้อยู่ไม่ลื่นครับ ก็เลยไม่ถอดครับ
อยู่บ้านสวนนี่
ส่วนคลัตช์ก้อนครับ ก็ยังเหลืออยู่ครับก็ไม่ได้เปลี่ยนครับเพราะว่าจุดประสงค์ของคันนี้ก็คือเปลี่ยนแค่ ก้านสูบครับเพราะว่าก้านสูบมันล็อกครับผม ลูกค้าก็ค่อนข้างจะบอกว่า ตังน้อยครับผมก็เอาพอขี่ได้ไปก่อนครับผมก็ตามใจลูกค้าครับ ใจก็อยากจะทำให้มัน 100%ครับแต่ว่า
บ่ โอนมาเคลียร์เดียวเลยแล้วหน่อย
ลูกค้าครับอยู่ที่ลูกค้าครับผมงานบ้านนอกครับ
แต่ว่า
ก็ค่อนข้างจะ
บ่มั่นใจก็โอนมาเคลียร์อาสิกดเราไปส่งเพิ่น
ทำลำบากใจช่างอยู่ครับ แต่เราก็ทำตามลูกค้าครับผม
สิได้มาส่ง ก็ได้
พอทำแล้วเราก็ตัวไหนที่มันไม่ดีหรือว่ามันไม่ 100%
สร้างก็ไล่เพิ่นมาส่งความพร้อมแล้วเพิ่น
เราก็จะบอกลูกค้าครับว่าตัวนี้ไม่ดีแล้วนะครับ
ที่จะเดียว
อันนี้คือทำอย่างนี้คือจะพูดให้พยายามพูดให้ลูกค้าเข้าใจครับผม
เพราะว่าของเมียเราก็โทรมาบอก
ส่วน
ว่าเงินมา
เกดีครับ
สิไปส่งเงินบ่
หรือว่า
ส่งโอนมา
ชามคลัตช์ครับผมก็เป็นร่องเยอะครับนี่ครับ
เขาเฮ็ดงานแล้ว
เป็นร่องเยอะแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ลื่นครับตามที่ขี่ดูแรกๆครับผม เขาก็บอกว่าไม่ลื่นครับ
ว่าเคลียร์ไว้เดียวก็ได้นี่
ก็ ใส่ไปเพราะว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ผ่าเครื่องครับเราก็จะแกะแค่ฝั่งคลัตช์ออกมาครับมันก็จะไม่ยุ่งยากมากครับ
แต่ว่า ก็ เฮาบ่มียากอีกละ
แต่ถ้าเป็นก้านสูบนี่ต้องใช้อย่างดีครับ ใช้ของแท้ครับเพราะว่ามันพังมาแล้วมันได้รื้อเยอะครับ คราวนี้ เราก็จะใส่ คลัตช์ครับผมชุดคลัตช์ อันนี้คือ ชามคลัตช์ครับ ชามคลัตช์ตัวใหญ่ครับผม มันจะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ครับจะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่ง แล้วเราก็ ใส่เข้าไปครับ ใส่แผ่นคลัตช์เข้าไปครับใส่อย่างนี้ครับผม ก็จะมีบูทอยู่ตัวหนึ่งครับ บูทกลางครับของแผ่นคลัตช์ครับ ของคลัตช์ไอของชามครับ ของชามคลัตช์ตัวใหญ่ครับจะมีแผ่นครับ เดี๋ยวเวลาเราใส่ครับ เวลาใส่เราก็จะใส่พร้อมกันครับ แบบนี้ครับค่อยๆค่อยหมุนครับ จะลงข้างจะลง เฉพาะตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ครับต้องลงพร้อมกันครับ
ค่าเสา
ไม่งั้นมันก็จะไม่เข้าครับ
อาจจะไว้เราฟังน้ำขอบกันแท้อาจจะเราฟังแต่หม่องข้างหน้า เนี่ยต้นทุนซื้อ อันอะไร
เราสามารถที่จะ
เอาแต่หม่องคนขั้น
เอาบูทมาใส่ก่อนก็ได้ครับ
ตรงถนนน่ะลงมา ละตรงนั้นได้ลดต้นทุนตรงนี้ จาก16 16อันบ่ฟังรอบที่ว่าเนี่ยเอาแปดไป เอาแปด
นี่ครับ
ลดลงเลย
เราก็ขยับขยับครับขยับจนมันลงครับลงครับลงแล้วครับ
ลดลง เลย เอาวันซ้ำเก้าว่าบนมาตรฐานเราแต่ของนี่ว่าสิล้อมว่าหัวล้มหมดนี่ก็ว่า
ประมาณนี้ครับผม
มันสิอยู่อัน ขอบกันแท้ก็มีแต่ว่าบ่ต้องเอาขอบแท้เอาแต่กลางแท้เอาแต่กลางนี่น่ะมองอยู่
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ สำหรับเวฟ125นี่จะไม่มีบูทอีกตัวครับแต่ถ้าเป็นเวฟ100ตัวเก่า
แต่กลางนี่น่ะ
หรือเวฟ 100คาบูครับมันจะมี บูทอีกตัวหนึ่งครับแต่ตัวนี้ไม่มีครับ
แปดต้นลงเลยลบแปดต้น
เวฟ125นี่จะไม่มีครับผม
เอาแต่รักที่อยู่ให้หน้าน่ะไล่
ใส่ก้อนคัดเข้าไปครับ
ไล่ขอบแท้นั่นบ่มันสิ16แต่ว่าวันนี้ ว่าร้านว่ามันสิหนักสิลดลงแปดเลยออกแปดเลยเยอะเลย
นี่ครับ แล้วก็
มันต้องฟังหัวแล้วคันแท้
เอา
มันสิไผไป
แค่แดนเอา
บอกตัวผู้ไผ
ตัวนี้จะมีแหวนครับ
แท้นี่
แหวนล็อก
เพราะว่าบอก
กันน็อตคลายครับผมแล้วก็ใส่
บอกว่าที่ทำก็ตามแล้วก็ตั้งก็ลงไปตับ
แหวนสปริงครับบางๆครับเอาด้านที่โก่งลงครับ
เอาออกเพิ่นก็เอารถตัวนั้นเอารถตัวซื้อเสาเขา
มันบวช
เอาโอนมา
แล้วก็
บัญชียายอาจจะไปเว้ากับเพิ่นเองดอก
น็อตครับ
บ่เอาไปเว้าเอาเงินไปว่างเองแล้วก็ รถตัวนี้ละรถตัว800นี่ละ
ส่วนตัวใหญ่ครับ
แต่มันบ่หลายก็
จะมีแหวนหนาๆตัวนึงครับ
เอา
ใส่เข้าไปครับแล้วก็ใส่น็อต
ค่าแรง 1,000
ตัวเล็กกว่าครับ
เอาเพิ่นเลย บอกว่า เอา1,000มันจะรถเฮ็ดให้มันแล้ว ถ้ามันค่าให้เขาเลยมันบ่เฮ็ดน่ะมันสิมาเฮ็ดเอา แต่เบิ่งแล้วมือแต่มือมันฟังก็มีแต่เรา ก็มีแต่คำเว้าซื่อเลย มันซ่าเราเฮ็ดนะ
มาที่มันไปเฮ็ดงานหนูบ่เฮ็ด
เอาลดลงออกอัน800กับ500ลงน่ะ1,300
แน่นแล้วครับผมก็เหลือ
นั่นล่ะ
อันนี้
โอนมาลด
มีถ้าไม่มี ลูกบล็อกสมมติว่าไม่มี
รถต้องรถ1,300
ส่วนมากครับ
จะมาหาไม่เป็นไรก็มาหา
ช่าง ถ้า ไม่มีอะไรไม่ครบก็จะใช้ไขคว
ก็จังเอาเงินมา
งแบนตอกครับ
ว่าซั่นเรา
ตัวนี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่าพอดีผมมีลูกบล็อกครับ
นั่นล่ะโอนมาซ้ำนั่นล่ะบัด
ก็เลยจะใช้ลูกบล็อกยิงครับ
เที่ยว
มีลูกบล็อกพิเศษตัวพิเศษครับเครื่องมือพิเศษครับ
มันว่ามันสิปานนั้นว่าสิตัดซุ่ม อยู่อันซุ่มขอบมันแท้ออกบ่ต้องมาตรฐานเอาตั้งแต่เอาอยู่ให้หน้ามันสำคัญ
แล้วก็ยิงครับ นี่ครับนี้ก็อยู่แล้วครับ
เห็นว่ามันน้ำหนัก มามันขึ้นท่วมหมด วัน
ยิงครับ
ต่อรักเขาเนี่ยสิเป็นสนิมนะ ฟังก็เห็นมันนะ
แค่นี้อยู่แล้วครับผม
หาเลย
แน่นครับ
งานเอามาตรฐานเอาฟังนะ
นี่ครับ ต้องหมุนได้อย่างนี้นะครับถ้าหมุนไม่ได้ก็ไม่ใช่ไม่ได้ครับ
เอาละหักออก
หมุนแล้วต้องหมุนได้ฝั่งนึงครับ
ค่าแรงหักออก 500บาทนี้เสาหักออกแปดเสา
โอเคครับผม ตอนนี้ก็
มันเหลือแปด16มันเหลือเครื่องรถ
ตัวนี้เป็น ลูกปืนกดคัดครับ
โอนมาโลดโอนมาของที่ยายอ่ะก็บ่คือ
ค่อยๆเข้าครับผม
เอาละให้มันแล้วอากับคนหวยแทน กันเพราะมันสำคัญเลย
เดี๋ยวตัวนี้ครับ
สำคัญ เรื่องมันแท้สร้างหัวมันมีต่ออยู่หรอก มันมีอยู่แต่ว่าแค่ว่ามันไปตั้งเนื้อเลยมัน
ตัวนี้มัน จะมี ให้ล็อกที่ให้ล็อกอยู่ครับครับมันจะล็อกมันจะตรงอยู่
นี่นะคือแต่ว่า
บ่
เออ
ไปตัง
อันคือจังคือความหมายเห็น
แขนมันตรงรูตรงไหนก็ล็อกก็ล็อกตรงนั้นครับ
ว่ามันฝัง ขอมันว่าแต่ว่าที่ไม่จะเพื่อเพื่อเลย
นี่ครับล็อกตรงนั้นตรงไหนตรงไหนเราก็ล็อกตรงนั้นครับล็อกตัวเดียวก็พอครับ
ของนอกก็เลยยางมาตรฐานนะนี่
เพิ่นฟังแล้วก็บ่ว่า
ดินฝังเนี่ย
กันคลายครับผม
ไม่ฝังคนเก็บไปมาตรฐาน
บ่ทันได้โอนบ่โอนเฮ็ดบ่
นี่ครับอย่างนี้ก็โอเคแล้วครับ
โอนมาบัญชียายบ่
อยู่แล้วครับ
ยายได้ไปกด
โอน โอนโอนเนี่ย
แล้วมันก็จะมี
อันไล่เรื่องถามว่าเคยอันเอาเงิน เคยม่วงมันเคยมันเทียบมาขึ้น อันนี้ลอยมันได้ครับว่าอันนี้
หมอน
ดิน
สปริง
เอาดินดูเข้ามา
มีปลั๊กเก็นครับ
โอนมาที่
เพื่อนเขาอยู่แล้วเขาเจ้าเขียนไหม
สโม หัว
ปลั๊กเก็นปั๊บ
ตา
ตรงครับ
ตา
จะโบ
เดี๋ยวนี้ก็ปิดครับผม
เพราะว่านั่นก็ อันไล่ไล่บนเจ้านะค่าแรงเรา
ก็ไม่รู้ว่า ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาปิดเพื่ออะไรครับผม
พันหนึ่ง ให้ได้บนสามเรียนที่เขาจะออก
รุ่นอื่นก็ไม่เห็นมีนะครับแต่ Honda มีครับจะเป็นเวฟ100หรือ125มีครับผม
จะ เที่ย
แน่นครับ ต่อเข้าครับ
ว่าโทษไม้บอก
นม
ว่าเป็นเดียว เ
เขาสิจับกันนะใจ เอาเดี๋ยวอันจะว่างมันจะโทรบอกกันไม่ว่าพอเราอยู่บอกร้านน้องไหมเขาจะบอกราคาไหมเขาถือว่าพันหาพันหาตายเลย เงินจะเป็นเหี้ย
ตรงไหนก็แม่ เขาที่ป้าบอกว่า
แล้วก็ใช้น็อตครับ
อันนี้ว่าเฮ็ดเรื่องที่เฮ็ดอันนี้ใช่บอกว่าให้จ้างมันบ่จ้างว่า ใช่ถึงงานใช่ว่าเขาจะคน
ย่างคุณไฟเนี่ยคุณขาเปื่อยมันอยู่ไปจ้างตัว
ผู้หญิงขาเพื่อไปจ้างผู้อื่นต่อไปเขาไม่ได้ยากเลยเอาต้น
มันแบก ไปหาคนอะไรนั้นมาแบกร้านเรา
แล้วมันตัว
ร้านเราแบกไปอยู่เอามันเป่าแม่มัน
เอาให้เอาไปว่ามันตัว
จะว่างโทรศัพท์ เอาเธอโทรนะเบอร์โทรเบอร์โทรไปล็อก
เออ
บอกว่าง บอกร้านเลยบัดบ่บอกก็คือบอกไอ้แดงนั่น
เอา
โทร
ขันตึงก็พอครับผม
ใส่มือว่างทำไปดูไอ้แม่เสือไอ้แม่เสือโอ้
บัตรจะว่าอะไรเนี่ย
โอ้ยคนยากที่ว่าเลย ยากนะ เฮ็ดงาน
เรียบร้อยครับผม
หาอะไร
ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ อุปกรณ์การปลดตัวปลดคลัตช์ครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ
แต่ว่ามันเคย
นี่ครับ
เขา
เป็นตัวแบบนี้ครับ
063
ใส่เข้าไปครับ
509
ประมาณนี้ครับผม สมมติว่าเรา ใส่งี้ได้ไหม ก็ได้ครับได้เหมือนกัน อยู่ประมาณนี้ครับผม
ได้เอาหมอน
มันจะมี
คนนี้ก็คิดว่านอน
นะครับมี mark อยู่ครับมีจุดแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี
แยกเรียนกันล่างนะ
เส้นขีดหรือว่ามีจุดอยู่ครับ
เหยียบ
ตัวนี้ก็จะมี mark อยู่ครับนะครับนี่ครับ
คงเนี่ยเป็นยัง
ใส่ให้ตรง mark ครับผม
นอกตัวหัวผมไปเลย
แล้วก็ใส่สปริงครับสปริงตัวนี้เข้าไปครับเป็นแบบนี้ครับ
เข้ามา
แล้วก็ คว่ำตัวนี้ลงครับ ลูกปืนครับ
ตัว
ก็เสร็จครับผมก็ใส่
อันนี้เจ้าเปิดไฟอยู่เนี่ย
ฝาครอบได้ครับ
เรียนอยู่
ทีนี้เราก็ใส่ประเก็นครับ
นี่สิ
ฝั่งคลัตช์นี่จะมีประเก็นนะครับ
เนี่ย ฟังกันตั้งมาโซ่
ฝั่งคลัตช์จะมีประเก็นแต่
เขียนแหให้มันเหลือตัวมัน
แผงกลางจะไม่มีประเก็นครับ
เลยว่า มันนี่ยังไรยังไรมันใส่หนีใส่ยัง
ท่านสิเสียให้บอดมาบอกบอดก็บ่มีเสีย
แล้ว
บาทนี่บ่สิเว้าจังซี่ฟังกัน
รถ
ลักขนาดลักขนาดคือว่าได้เราต้นทุนให้มัน คือจาก16เหลือ8คือ
งานละเพิ่น
แม่นบัดนี้ค่าแรงก็ลดลงมาเหลือ1,000
บ่มี
บัดนี้อ้ายต้อง
จ้าง
จ้างเขา จ้างแบกเลย บ่จ้างเราบ่จ้างเจ้าตะแบกเรา แบกไปเลยไปไล่ไปมันหน่อยก็ไล่แบกลงไปอยู่ ที่นี้เบา
บ่อันนี้คือ
เป็นเก้าพันหรอ
เอาไปขึ้นบ่มันโอนมาบัญชียายเอาไปกดเลยไปเว้ากับเจรจามันไหมเพราะว่า
อ๋อ
เสามันลดลงดิ
เขาผมมันทำเราก็จะไปต้มแบบต้ม
นะ
ไป เพราะว่าเขามีผมมีปุ่นแบบเดี๋ยวนี้มันเพราะมันหาที่เป็นบ่
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ
เอาเรา เอาไล่กันตรงนี้มันโอนมาค่าแรง
ใส่ฝาครอบครับ
1,000 เราบัดนี้มันไล่เสามันโอนเงินมา 2,000 กว่า
แล้วก็ขยับคันสตาร์ทด้วยครับ
ร้อยนั่นเขาที่ตัว1,400 1,400เขาก็ลดหนีลงเขาลดหนีลง
ว่าจะไม่ค่อยอยากจะลงครับ
เขา
ก็ว่าเสามันลดเลย
ใต้ครับ
อ๋อรู้จักอยู่ครับแล้วครับมาทำไมไม่ค่อยจะลงยากครับ
ใต้พวกปีแล้ว 110 บาท 110 บาท110
มันจะมี
บาทเป็น1,500เป็น 1,510 บาท
นี่ครับ ตอนที่ใส่
แล้วก็คูณ 145 บาทเป็น 1,655 บาท
ฝาครอบ ฝาครอบตัวนี้ครับลงไปครับมันจะฟิตอยู่ครับ
เขาบอกของ
คล้ายๆว่ามันจะบานนะครับผม
มันโอนมาที่
อาจจะหัวบานนะครับผมเราต้องเกียร์หน่อยครับ
1,655 บาท
เนี่ยเนาะ
เกียร์ให้มันแหลมๆหน่อยครับ
เอาไปเอาบัตรมา
แต่ว่าของนี่นะ 1,655 บาท ถึง18,000มันดิ
ตอนนี้ก็เกียร์เรียบร้อยครับผม กลับมาดูว่ามันจะลงง่ายหรือเปล่าครับ
เดี๋ยว ยังน้อยนึง
จะลงง่ายกว่าเดิมไหมครับ
แล้วก็สั่งแบกจุ่ม พอแล้วปูนมันบ่ พอแล้วปูนแม่มันบ่
เฮ้ยเราเฮ็ดแต่
ของคนบ่มันขาดนี่ไหม ก็ถูกข้อผมนี่เนาะ
ค่อยๆเอาเข้าครับผม
เด็ด วันตะวันก็ได้แตกแล้วแตก
นี่แม่เก้าย่างดี
ตะวันแง่กับแตกแล้วก็แตกแล้วเป็นพวก
ถ้ามันไม่ลงอย่างนี้ครับถ้าเรารู้สึกว่ามองว่ามันตรงแล้วครับ
ใช่
มันยังไม่ลงใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะใช้
พอแล้วครับ
บอลลอยกระทำแง่ตัว
คุณย่างไปหาเราผมไป
น็อต ดึงลงได้ครับ
บอกไว้ละ
ในกรณีที่มัน ลงยากครับผมลองดูครับ
ตอนแรกหมดแล้วไม่ตัวนี้มันมือปกติเอานอนรถ เอานอนตอนรถ
ดูว่าจะได้หรือเปล่าครับผมจะเข้าไหมครับ ก็ลงนะครับลงนะครับ
แม่มันถึงไว้ว่าเราเอาแม่มาแล้วก็
ผูกเข้า ผูกเข้า มันหลุดหลายอันนะมันผูกว่าเป็น
ก็ลงได้ครับผม
เนี่
ข้อเหวี่ยงก็หมุนได้เหมือนเดิมครับ
ยวันกบหรอกวะ มันหลุด
โอเคครับ
ผูก
ใช้ได้ครับผม
กับผูกเข้าอะไรเพราะมันหลุดเข้าที่ป่าแรงเขาเข้าเนี่ยมันหลุดผมผูกว่าเป็น
คันสตาร์ทก็ดีปกติครับ
เอามาแล้ว
แล้วคันเกียร์ครับผม
ผูกว่าเป็นแห่แต่สันนี่เราแห่ที่หักเรา
มาดูคราวนี้ก็มาดูเราก็มาไล่ดูระบบเกียร์ครับ
ไปวัดกบ
มาดูเกียร์ว่า เกียร์มันใช้งานได้หรือเปล่าครับ
คือเกิดอะไรมากเลย
ตอนนี้ยังอยู่ในเกียร์ว่างอยู่นะครับ ตอนนี้ยังอยู่เกียร์ว่าง คราวนี้เราก็จะเข้าเกียร์ดูครับ จะเข้าเกียร์ดูครับผม จับช่วยพ่อ
ตามผมมือ
แล้วก็สตาร์ทดู เกียร์หนึ่งครับ เห็นนะครับมันยังไม่เข้าครับเกียร์ยังไม่เข้า
ตามผมมือ
เกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งมาดูครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะตามครับผมจับไม่อยู่นะครับ ครับใส่คันสตาร์ทก่อนครับคันสตาร์ทไว้แน่นครับ ตอนนี้เกียร์หนึ่งแล้วครับ นี่ครับนะครับ พอมัน ตามครับ มันจะตามครับเกียร์หนึ่งเอาเกียร์สองครับ เกียร์สองนี่ครับจะเร็วขึ้นครับเอาสองปั๊บก็จะเร็วขึ้นครับเอาสาม นี่ครับสาม สี่ครับ นะครับเร็วขึ้นครับ ถ้ายังมันยังหมุนอยู่อย่างเงี้ยมันจะเข้าเกียร์หนึ่งไม่ได้นะครับเราไปดูครับเอาสตาร์ทไปเรื่อยไม่ต้องหยุด นี่ครับมันจะไปเกียร์ว่างไม่ได้ครับเห็นไหมครับมันจะไม่ว่างครับ แต่ถ้าเราหยุดครับหยุดปั๊บ
อย่าเล่นอย่าเล่น ปิดไว้เอามาปิด เอาฝามาปิดไว้
ถ้าเราหยุดปั๊บ
ฝามาปิดแย่
หยุดก่อนหยุดก่อน
ฝามาปิด เดี๋ยว
จุด เดี๋ยวนะครับเอาใหม่ครับ
พอแล้วเดี๋ยวน้ำ
เกียร์หนึ่งนี่ครับเนี่ยเอาเกียร์ว่างก่อนปั๊บว่างไม่ว่างครับเอาว่างไหม ว่างครับว่างแล้วเอาเกียร์หนึ่งใหม่ หนึ่ง
เรียกว่ายังไง
สอง สาม สี่ สี่แล้วหมุนไปสตาร์ทไปเรื่อยไม่ต้องหยุด เห็นไหมครับพอสี่ปั๊บ มันจะไปเกียร์ว่างไม่ได้นะครับ หยุด หยุดแล้วก็เกียร์ว่างครับ จะว่างไหม ไม่ขยับครับผม เป็นเพราะยังไม่ใส่ น้ำมันเครื่องหรือเปล่าครับ
กินแล้วก็เอาตาแล้วตา
นี่ครับว่างแล้วครับ
ไหลจัก
ว่างแล้วครับ คือมันยังไม่ลื่นครับเพราะยังไม่ใส่น้ำมันเครื่องครับผม
เข้ากระตู้
ประมาณนี้ครับผม คือเราประกอบเสร็จเราก็ต้องไล่ดูเกียร์ด้วยครับว่ามันใช่หรือเปล่ามันได้ไหม มันถูกต้องได้ใช้งานได้ 100% หรือเปล่าครับผม สรุปแล้วก็คือตอนนี้ ท่อนล่างครับผมไม่ว่าจะเป็นเกียร์จะเป็นคลัตช์ก็โอเคครับผมเรียบร้อยครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่ได้รับชมคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ครับผม ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระ หรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม
อมสินกันได้เท่าไหร่
สำหรับคลิปนี้ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ